ปัญหาไฟกระพริบเนี่ย สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่างสามัญประจำบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการตรวจสอบ Error Code ของเครื่องปรับอากาศไดกิ้นนะครับหรือว่าแอร์ไดกิ้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ย แอร์ไดกิ้นนะครับเป็น product ชั้นนำนะครับผมซึ่ง มีใช้ด้วยกัน ทั่วไปนะครับผมซึ่งเมื่อพบปัญหาหรือทุกคนพบปัญหาไฟกระพริบเนี่ย มันคือการ มีความผิดปกติเกิดขึ้นของ ตัวเครื่องนะครับซึ่งถ้าทุกคนพบเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องทำก่อนอันดับแรกก็คือตรวจสอบหา Error code หรือว่ารหัสความผิดปกติของตัวเครื่องนะครับโดยใช้รีโมทคอนโทรลนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือรีโมทคอนโทรลของ Daikin นะครับ ก็เป็นหน้าตารีโมทที่ยังเห็นได้ในปัจจุบันนะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับก็จะ ลักษณะเป็นแบบนี้ตัวฝาสามารถ เปิดฝาโดยการสไลด์เลื่อนลงมาได้ก็จะเห็นปุ่มกดอื่นๆนะครับอันนี้แต่ละรุ่นก็จะมีจำนวนปุ่มไม่เหมือนกันนะครับ อีกรุ่นก็คือตัวรีโมทรุ่นใหม่ที่เป็นแบบฝาสไลด์ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าดูสังเกตสีมันจะดู ขาวกว่าแบบแรกนะครับสไลด์ออกมาแล้วก็จะมีปุ่มกดเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นรีโมทคอนโทรลถือว่าเป็นรุ่น standard ของไดกิ้นเขานะครับก็คือจะไม่มีฝาสไลด์ปิดนะครับ รุ่นนี้ ในปัจจุบัน หลายๆรุ่นจะใช้รีโมทแบบนี้ครับ ส่วน ตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมของไดกิ้นครับหรือรุ่นตัวราคาสูงของไดกิ้นนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นของรุ่นเก่านะครับ ทีนี้เมื่อเราเกิด เห็นว่ามันมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ไฟที่กระพริบตรงนี้ก็คือไฟ power นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำการเช็ค Error code โดยวิธีการ นะครับก็คือการกดปุ่ม Cancel นะครับที่ตัวรีโมท นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทหน้าตาแบบไหนก็จะมีปุ่ม Cancel เหมือนกันหมดนะครับ ดังนั้นหลักการในการ ตรวจสอบนี่เหมือนกันหมดครับ ทีนี้ผมจะขอยกตัวอย่างของรุ่นนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า มีเยอะนะครับ พบเยอะในตลาดนะครับ ในปัจจุบันที่มีวางจำหน่ายอยู่ที่ใช้งานกันอยู่นะครับ หลักการก็คือเราก็เปิดใช้งานตามปกติครับ ให้หน้าจอมันโชว์อุณหภูมิ แล้วก็ณขณะนั้นเนี่ยก็ให้เครื่องมันมีไฟกระพริบอยู่ด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการกดปุ่ม Cancel นะครับ ค้างเอาไว้แบบนี้ครับ ค้างเอาไว้ประมาณ 5 วินาทีโดยประมาณนะครับ หรือว่าจนกว่าตัวเลขอุณหภูมิมันจะ เปลี่ยนเป็นเลข 00 และกระพริบอย่างที่เห็นนะครับ ต่อไปเนี่ยให้เรา เอารีโมทนะครับ หันไปทางตัวเครื่องครับ ไม่ว่าตัวเครื่องอยู่ตรงไหนนะครับ และทำการกดปุ่ม Cancel ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มเดิมเมื่อสักครู่เลย แต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องกดค้างแล้ว กดปล่อยนะครับ กดปล่อย เราจะได้ยินเสียงดัง จากตัวเครื่องปรับอากาศมานะครับ ดังครั้งเดียวหมายถึงว่า ปกติครับ โค้ดนั้นไม่ใช่ Error code ที่มีปัญหาตอนนี้นะครับ โดยเราจะกดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า จะได้ยินเสียงดังยาวลากยาวนะครับ หากเราเจอดังสองครั้งนี้ก็คือก็ยังไม่ใช่นะครับผม เพราะว่า ดังสองครั้งนั่นหมายถึงว่าตัวอักษรตัวหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษถูกนะครับ แต่ว่าตัวหลังยังไม่เจอยังไม่ใช่ Error code ครับ พูดง่ายๆก็คือเจอแค่หนึ่งตัวยังไม่ครบทั้งสองตัว ครับ ถ้ามันดังยาวที่ A6 แบบนี้นั่น ก็จะมีความหมายว่ามอเตอร์ fan coil มีปัญหานะครับ ก็ Error code นี้ก็ค่อนข้างจะตรงตัวหน่อยนะครับ โอกาสสูงที่จะเป็นตัวมอเตอร์ แล้วก็มีโอกาสเพียงน้อยนิดที่อาจจะเกิดจากตัวแผงวงจร ของ fan coil นะครับ โอเคนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรีโมทแบบไหนใช้หลักการแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ กดปุ่ม Cancel นะครับ พอเจอปัญหา Error code ตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ หากว่า เป็น Error code ที่มันตรงตัวนะครับ ผมแปะลิงก์ การตรวจสอบ Error code ของทาง Daikin เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เจอโค้ดอะไรก็ กดโค้ด พิมพ์โค้ดนั้นใส่โค้ดนั้นลงไปในช่องนะครับ ก็จะได้ความหมายของมันมานะครับ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับ ปัญหาการใช้งานเครื่องปรับอากาศนะครับแอร์นะครับผมก็ในคลิปนี้ก็เป็นแอร์ของไดกิ้นนะครับก็สามารถสอบถามกับทางผมได้นะครับผมในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะตามไปตอบให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ